สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกมสกากันนะครับสำหรับคลิปมาเดกิจกรรมกันนะครับก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของเพลิปสกานะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกมาเลยหน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผมอ่ะก็หลักๆเลยวันนี้นะฮะ จะพาไปดูกาชาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายกาชานะฮะเอาเติมเพชรก่อนแล้วกันนะครับถ้าเติมเพชรก็จะมีพวก ตัวบ้านขนส่งนะครับเพลิปเปอร์เนาะตัวนี้ขนส่งแล้วเราจะได้เพชรคืนด้วยนะ แล้วก็จะมีกล่องอันนี้คือกล่องอะไรกล่องสุ่มโปเกมอน10ตัวนะก็ 3,000 เพชรเนาะ แล้วก็มีตัวดิสกิล นะครับที่โดน damage special attack เบาลง 10% นะ ตรงนี้ สำหรับสายสุ่มกาชานะครับก็จะเป็นคิวยักษ์ส้มนะฮะยักษ์ส้มก็ ตัวนี้มีร่างไอ้นั่นด้วยนะ มีร่างสัตว์ด้วยนะครับแต่ว่าความโชคร้ายของมันก็คือ มันไม่ได้มีร่าง master นะฮะ ก็ไม่แนะนำให้สุ่มแล้วกันตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะเปลืองเพชรเปล่าๆนะฮะ อ่ะโอเคต่อมานะครับกิจกรรมใช้เพชรเนี่ยอ้าว ใช้เพชร 30,000 นะครับได้บัตรจับ200ใบนะโอเค ถ้ามาบัตรจับอย่างนี้ก็ใกล้แล้วล่ะผมคิดว่านะ เดี๋ยวกิจกรรมมันใกล้จะครบแล้วเดี๋ยวเทพน่าจะใกล้เข้ามาแล้วล่ะนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับตรงนี้ จริงๆโดยปกติแล้วเทพหลุดเขตจับมันจะมาหลังกิจปฏิหารนะครับสมมติ ไม่ใช่กิจปฏิหารเลยกิจคืนของสมมติกิจคืนของมาต้นเดือนใช่ไหมครับสิ้นเดือนก็จะมีเทพหลุดมาเลยนะครับแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมี พวกกิจกรรมพวกบัตรจับอย่างเงี้ยมาให้เราอันนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ30,000 เพชรแล้วได้ ถึง200ใบนะ เยอะนะครับ200ใบนี่มันหายากนะครับบัตรจับระดับสูงนะครับ แล้วก็เวลาจับเทพจริงๆมันใช้เยอะนะมันใช้เยอะแต่บางคนก็โชคดีใช้น้อยแต่ส่วนใหญ่ 300-400 ใบก็ไม่ได้ก็มีนะฮะ แต่ว่ามีไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะส่วน 10,000 เพชรเนี่ยมันจะเป็นพวกกล่อง ความสัมพันธ์ขั้น5นะอันนี้ก็เฉยๆนะครับ190 กล่องแต่ว่าที่โฟกัสไปก็น่าจะเป็นเรื่องบัตรจับแล้วกันนะครับ อื่นๆมีอะไรบ้างครับ วันนี้วันอังคารด้วยนะฮะ มีวงล้อวงล้อเศษชิปทั่วไปนะครับ ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับอยู่ที่500เพชรนะฮะสายฟรีนะครับสุ่มได้500เพชรครั้งหนึ่งนะ ก็จะได้เศษชิปเนี่ยตั้งแต่25ถึง 3,000 นะครับ166ผมเคยสุ่มแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะออก25นะต่อให้เป็นสาย VIP ที่เคยเล่น ID ทางบ้านก็ จะได้แค่25 30เต็มที่ก็100อ่ะได้น้อยมากไอ้พวกหลักพันเนี่ยแทบจะไม่ออกนะฮะ ก็ถ้าใครเติม 5,000 เพชรนี่ก็จะได้กดถึง 10 ครั้งเลยทีเดียวนะแต่นี้ก็ลองดูได้แล้วกันเราได้เท่าไหร่ก็มาขิงกันได้ สำหรับกิจเติมเงินเรื่องรางวัลครับ600 เพชรรางวัล A จะเป็นปั๊ม Z นะฮะพวกปั๊ม Z หมดเลยนะครับ รางวัล B จะเป็นผลไม้นะกล่อง skill นะฮะก็ถ้าเกิดมอง2อันนี้เนี่ย ผมมองว่า ถ้าเติมจริงก็ให้เลือกเป็นปั๊ม Z นะครับปั๊ม Z ให้ค่าพลังดีกว่านะครับ ส่วนกล่อง skill มันฟาร์มได้ไงผลไม้ก็ผมว่าเฉยๆนะ ผมว่าอัพเมาส์เอาไว้ที่หลังเมาส์ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะฮะ ส่วนพันเพชรเนี่ยก็ รางวัลเดียวกันนะแต่ว่ามีจำนวนมากขึ้นเนาะ อย่างปั๊ม Z ก็กระโดดจาก300เป็น600เนาะผลไม้ก็กระโดดจาก20เป็น35อะไรเงี้ย แล้วก็สูงสุดในการเติมของ รอบนี้ก็จะเป็น 2,000 เพชรนะฮะก็จะได้สูงสุดถึงที่ 1,500 เลยปั๊ม Z อันนี้ผมว่าดีนะสมมติวันนี้คุณเติมเพชรไป 2,000 นะครับคุณก็กดรับของรางวัลได้3อย่างนะก็แนะนำให้กดรับรางวัล A เลยสมมติคุณเติม 3,000 เพชรใช่ไหม คุณจะได้ทั้งหมด900 2,400 นะปั๊ม Z อะผมว่าเยอะนะ ผมว่าเยอะเลยทีเดียวนะตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกองทุนจำกัดเวลาครับเป็นสติ๊กเกอร์ master นะครับไพมาเดก้านะครับก็เติมเพชรก่อนนี้จะเยอะหน่อย 12500สำหรับคนที่เล่นตัวนี้จริงๆนะก็ให้มาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ 6,210 เพชรนะครับตรงนี้นะ มีหีบเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับวันนี้หีบเซอร์ไพรส์เป็นบัตรแฟชั่นเหรอครับเป็นเจสซี่เจมอ๋อเป็นบัตรชุดแฟชั่นแรกมูซาชิโคจิโร่นะฮะก็สำหรับมูซาชิโคจิโร่ก็มาดูได้นะครับว่าหน้าตา นี่ไงก็จะเป็นชุดเนี้ย ก็แลกได้นะครับก็มูซาชิ ให้เป็นโจมตีนะ ส่วนโคจิโร่เนี่ยจะเป็น speed กับป้องกันนะครับก็เลือกเอานะครับ200 ใบ1ตัวนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมสมบัติโชคดีนะครับก็ หมุนสุ่มนะครับใช้เพชรนะ5ครั้ง 2,400 เพชรนะครับก็จะได้พวกประดับ Thunder นะครับไป Thunder เลยก็แน่นอนประดับ Thunder นะครับผมเคยทำคลิปแนะนำเรื่องประดับไปแล้วเนาะประดับโฮโอกับ Thunder มันใช้งานยังไงเนาะถ้าเป็น Thunder เนี่ยจะเน้นทางด้านเพิ่มความเร็วนะฮะแล้วก็จะทำให้ skill เดี่ยวนะครับเป็น skill กลุ่มได้มีโอกาส 50% นะสมมติไอ้ตัวที่มันตีเดี่ยวมันก็จะตีเป็นกลุ่มได้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีพวก item อื่นๆก็เป็นทุกตัวหินนะครับตัวหินสีๆนะก็ไว้อัปเกรดเครื่องประดับได้นะฮะมีทุก status เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น SP โจมตีป้องกันนะครับ speed นะครับเศษชิปทั่วไปนะครับ จำนวนที่ได้ก็เยอะอยู่นะแล้วก็นี่ครับหินดาวหางใบแม็กนะฮะ น้ำยาทองคำแล้วก็มีตัวหินทักษะรัดหรือหินรีสายฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวกดฟรีก่อน มาให้เล่นฟรีได้ครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ได้เป็น1เม็ดนะฮะถามว่าเม็ดตรงนี้นะครับมันใส่ยังไงก็เข้ามาที่ ตัวอาวุธอุปกรณ์เครื่องประดับเราเนาะ สมมตินะเนี่ยผมจะใส่ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะมีให้บวกเราต้องตีบวกก่อนนะครับถึงจะใส่ได้นะ เนี่ยเราก็ใส่ได้มันต้องตีบวกตามเงื่อนไขก่อนเนี่ยมันจะบอกเลย เนาะโอเค อ่ะต่อมาถึงไหนแล้ว ฟื้นฟูทรัพยากรครับก็มาฟื้นฟูพวกพลังกายพวกไอเทมต่างๆได้เนาะก็ใช้เพชรฟื้นฟูได้นะครับ100พลังกายต่อ100เพชรนะฮะ ก็สะสมได้สูงสุดอยู่ที่900พลังกายเนาะ900เพชรนั่นเองนะครับ เราก็จะมี กิจปฏิหารเลยนะครับ สำหรับกิจปฏิหารนี่ไงก็บัตรแฟชั่นที่เติมเมื่อกี้เนาะถ้าเราไม่อยากได้ชุดแฟชั่นโมซาชิโคจิโร่เนาะคุณก็มาแปลงเป็นหนังสือกระดอนได้นะครับ ก็อยู่ที่80ชิ้นนะฮะ แล้วก็นี่เลยอาวุธของมุเกนไดนาป่ะเนี่ยคุ้นๆเป็นมุเกนไดนานะครับก็มาซื้อได้นะครับ 2,500 เอ๊ะทำไมมันโผล่มาเป็นอุปกรณ์มุเกนไดนาเดี๋ยวแล้วตัวมุเกนไปไหน แล้วก็นี่เลยครับบัตรที่เราเล่นสมบัติโชคดีมาเนาะเราก็มาแปลงเป็น ประดับทันเดอร์ได้นะครับเป็นประดับทองคำเนาะ เป็นขั้นทองคำนะตัวนี้ เนี่ยเป็นทันเดอร์หมดเลยครบเซตนะฮะแลกได้ แล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้เลยก็คือนี่เลยนะครับกรอบรูปนะฮะแลกหนังสือนะครับแลกใบแม็กก่อนแล้วก็มีแลกหนังสือด้วยนะครับก็ถ้าเป็นกรอบรูป basic ทั่วๆไปนะครับก็จะแลกเป็นใบแม็ก100ชิ้นนะครับไล่ไปเรื่อยแต่ถ้าเป็น กรอบรูปที่เป็น เลเวล100เนาะที่เป็นเติมพาร์ท410 บาทนะครับ จะได้เป็นหนังสือกราดอนนะฮะเดี๋ยวให้ดู มีบัตรหินก่อนนี่ตรงนี้ครับนี่กรอบรูปแลกหนังสือกราดอนนะฮะโคตรดีนะฮะถามว่ากรอบรูปได้ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่เลเวล100แต่ว่าต้องเติมพาร์ทก่อนนะครับ470 บาทนี่จะได้เป็นกรอบตรงนี้กรอบสีทองนะครับแล้วก็แลกได้400ชิ้นนะครับหนังสือกราดอนเลยนะเน้นๆเลยนะครับก็เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยสมมุตินะ เดี๋ยวเป็นไกด์ให้ละกันสมมุติวันนี้นะครับ เราต้องการใช้เพชรจริงๆสมมติ เราต้องการอยากได้บัตรจับเนาะ สมมติเราจะเอาบัตรจับระดับสูงใช่ไหมครับเนี่ยสมมติเราอยากจะใช้เพชร 30,000 นะจุดใช้เพชร 30,000 นะครับมีอยู่2จุดที่คุ้มค่านะไม่ต้องสุ่มกาชานะครับถามว่าใช้เพชร 30,000 เพื่อมาบัตรจับใช่ไหมครับแต่ว่าใช้ตรงไหนใช่ไหม นี่ครับใช้ตรงป้ายการสู้นะครับ 20,000 เพชร 20,000 เพชรเนี่ยก็จะสามารถปลดถึงเลเวล100เลยเรารับของได้หมดเลยเลเวล100แล้วก็เติมพาร์ท 4.0 นะครับเพื่อที่จะเอากรอบรูปข้างล่างนะครับตรงนี้เนาะ เราเอากรอบรูปข้างล่างนะครับไปแลกนะครับในกิจปฏิหารเมื่อกี้นะครับก็ได้อีก400ชิ้นเบ็ดเสร็จเลยแล้วกันใช้เพชรไป 20,000 เนาะ ของเลเวล100ได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับหนังสือกาดอนนะครับที่เราจะได้รับทั้งหมดนะครับรวมเอากรอบรูปไปแลกก็อยู่ที่880ชิ้นโคตรเยอะนะฮะ โคตรเยอะนี่ยังไม่รวมกรอบรูปของเดือนที่แล้วนะฮะที่บางคนยังไม่ได้แลกนะครับ ก็จะได้อีก400เป็นเท่าไหร่ 1,240 โอ้โห อย่างเยอะนะฮะอย่างเยอะเลยแล้วก็อีก10,000เพชรอ่ะไปใช้ตรงไหนดีนะครับก็ อีก10,000เพชรเนี่ยผมแนะนำนะฮะตรงนี้ ยูเนียนเลยนะครับใครที่บ่นว่าพลังน้อยนะครับนี่ผมแนะนำให้เอา มาผ่านตรงนี้แหละนะครับผมว่าเนี่ย เอาเพชรมาผ่านตรงเนี้ย10,000นะครับคุณจะได้ บริจาคอยู่ที่ 20 ครั้งนะครับ คุณจะได้มงกุฎมา 1,600 แล้วคุณก็มากดอัพพลังตรงนี้เลย คนที่บ่นว่าพลังน้อยๆนะครับ ตรงนี้ช่วยคุณได้นะครับ อีก 10,000 เพชร แค่นี้เองนะครับ พอใช้เพชร 30,000 เสร็จปุ๊บ คุณก็ไปรับบัตรจับได้เลย จบ อันนี้ก็คือจบสิ้น ในวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าได้ของมาครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม หลักๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็จริงๆไฮไลท์สำคัญวันนี้ก็คือจะมีเรื่องบัตรจับนะฮะ1จุดเนาะ แล้วก็มีเรื่อง กรอบรูปและหนังสือกราดอนนี่แหละที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์นะครับกิจปฏิหารมานะครับ ก็จะมีเทพเข้ามานะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ศุกร์หน้านะครับจะเป็นคิวเดมิโนวาหรือเปล่า เพราะว่ายูโนวาเนี่ยมันแถมมา1 week นะ จริงๆเดือนนี้มันจะต้องเปลี่ยนเป็น ทีการ์ดแฟร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่ากิจศุกร์ที่แล้วเนี่ยมันมีสติกเกอร์มาสเตอร์ซีการ์ดแฟร์มา แต่ว่าในกิจปฏิหารมันกลายเป็นยูโนวาก็เลยงงอยู่เหมือนกัน นะอาจจะ GM Admin ก็อาจจะแถมมาให้อะไรประมาณนี้ ก็อย่าลืมทีว่าวันศุกร์จะเป็นตัวไหนเนาะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ